ค่อยๆ ดึงตรงนี้
เอาเลย
เริ่ม
แกะเลย
แกะเหรอ
ดึง ดึง
อ่ะ ดึงเลย ยายดึง
เออ ใบปัน ใบ 500 โอ้ ใบ 500 โอ้ 2,000
ละ 100 เดียว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้
เรียงมา
โอ้โห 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 เอาวันแม่ปีนี้เลิศ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขาด
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวต่อกัน ต่อ
ต่อไป ห้า
อันนี้ก็
หมด
หมด
ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณอัดเสียงยายด้วย อวยพรให้แม่สินนะคะ